สวัสดีครับนะครับผมอยู่กับผมนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับโก้นะครับหรือนรินทร์มั่งมีนะครับ ซูซูกิชัยภูมินะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากไว้ให้กับคุณลูกค้า เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อประสิทธิ์นะครับ อีกครั้งนะครับ ผมวันนี้เราก็ได้นำรถใหม่ป้ายแดง7ที่นั่งรถครอบครัวเออร์ติก้าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่725,000 บาท นะครับ แต่ยังไงนะครับเราก็ยังใช้ นะครับสโลแกนเดิมซูซูกิชัยภูมิออกรถโปรดาวน์0 บาททุกอาชีพนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับ บ้านโป่งขุนเพชรนะครับผมเรานำรถคันสวยคันโก้สวยหรูเลยแหละครับผมกับเออร์ติก้าสีเทาดำเป็นตัวท็อปนะครับ ในส่วนตัวนี้ คุณพ่อประสิทธิ์ออกรถคันนี้ด้วยอาชีพนะครับ รับเหมาต่อเติมนะครับ รับเหมาต่อเติม ย้ำนะครับ รับเหมาต่อเติม คุณพ่อสามารถออกรถคันนี้ดาวน์0 บาททุกรุ่น และที่สำคัญคุณพ่อเลือก รถเจ็ดที่นั่งครอบครัวเออร์ติก้า GX ราคา 725,000 บาท ด้วยโปรโมชั่นรับรถ0 บาทนะครับ คุณพ่อ
ครับ
0 บาทนะครับ คุณพ่อรับเหมาต่อเติมบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกอาชีพทางซูซูกิชัยภูมิการันตีออกรถ0 บาทได้ทุกอาชีพ ที่สำคัญอย่างเช่นอาชีพนี้ คุณพ่ออาจจะไม่มีเงินเดินบัญชีนะครับ เงินไม่ได้เดินบัญชี แต่เราขอย้ำเลยบัญชีไม่ต้องสวยหรูนะครับ บัญชีของท่านไม่ต้องสวยหรูก็สามารถเป็นเจ้าของซูซูกิ ดาวน์0 บาทที่ชัยภูมิได้ทุกรุ่นนะครับ ยังไงฝากติดตามหน่อยนะครับ ผมทางช่อง YouTube หรือฝากติดตามทางนะครับเพจของซูซูกิชัยภูมินะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ครับ ย้ำออกได้ทุกอาชีพ 100%นะครับ คุณพ่อประสิทธิ์วันนี้รับรถเท่าไหร่ครับผม
0 บาทครับ
0 บาทครับผมเห็นไหมครับผม ทุกอาชีพเราสามารถเป็นเจ้าของได้ทุกรุ่นนะครับ ยังไงฝากติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผม